ไม่ง้อไฟฟ้า
ค่าไฟศูนย์บาท
ใช้แสงอาทิตย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
สั่งง่ายมาเร็วมาก ติดตั้งง่ายราคาไม่แพงจัดส่งฟรี เปลี่ยนสินค้าใหม่ถ้ามีปัญหาภายใน เจ็ด วัน แถมรับประกันอีก หนึ่ง ปี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุงแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้เป็นการแข่งขันเพลย์ออฟรอบแรกของคู่ที่เหลืออยู่เป็นของทางฝั่งตะวันตก สาม คู่ ฝั่งตะวันออกอีก หนึ่ง คู่ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่ติดตามรับชมพวกเรามาโดยตลอดเพลย์ออฟปีนี้เป็นปีที่ สาม ของทีมงาน twenty-three Mania แล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมพวกเราในทุกๆ ช่องทางเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่แวะมาเยี่ยมเยียนกันที่หน้าร้านด้วย การถ่ายทอดสดวันนี้เป็นการถ่ายทอดสดแบบ สี่ คู่ติดเลยนะคะ ของทางบ้านเขาผ่าน ที เอ็น ที แล้วก็คู่ Lakers เสียผ่าน เอ บี ซี และที่บ้านเราแน่นอนค่ะแอป NBA ผ่าน เอ็น บี เอ League Pass เพื่อนๆ สามารถดูได้ทุกคู่ดูย้อนหลังได้หมดเลยอย่างตูนนะคะตีสองเมื่อวานไม่ไหวจริงๆค่ะ ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยปิดหูปิดตาไว้ไม่ดูผล แล้วก็ไปย้อนดูคู่ Lakers ก็เชียร์มันเหมือนกัน หรือว่าจะผ่าน True Vision ก็ได้นะคะ มีการพากย์ไทยด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มกันที่คู่แรกก่อนเลยทีมอันดับหนึ่งของลีกอย่าง Milwaukee Bucks เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอันดับ แปด อย่าง Miami Heat ค่ะ
การเจอกันของคู่นี้ถือว่าเป็นครั้งที่ สาม ในรอบ สี่ ปีหลังสุดนะครับ และในภาพรวมทั้งหมดถือว่าเป็นครั้งที่ สี่ ในประวัติศาสตร์ของทั้งคู่ สาม ครั้งแรก สาม ซีรีส์แรกที่ทั้งคู่เจอกันเป็น Miami Heat ที่เอาชนะไปได้ สองต่อ หนึ่ง และทีมไหนก็แล้วแต่ที่ผ่านชนะซีรีส์ไปได้นะครับ สามารถทะลุเข้าสู่ เอ็น บี เอ Finals แถมคว้าแชมป์ได้ถึง สอง ครั้ง ก็คือปี สองพันสิบสาม เป็น Miami Heat นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น Milwaukee Bucks ในปี สองพันยี่สิบ ที่ Miami Heat สามารถเข้าสู่ เอ็น บี เอ Finals ไปได้พวกเขาแพ้ แอล เอ Lakers ในฤดูกาลปกติฤดูกาลนี้เนี่ยทั้งสองทีมเสมอกันไป สองต่อ สอง นะครับ แต่เพื่อนๆทราบไหมครับว่าเกมสุดท้ายที่ยานิส อันเทติกุมโปลงสนามทำการแข่งขันในฤดูกาลปกติคือวันที่ สี่ เมษายน ในขณะที่ตัวจริงคนอื่นๆนะครับก็เบรกการแข่งขันตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายน นั่นหมายความว่าพลพรรคของ Milwaukee Bucks เนี่ยสภาพร่างกายคือพร้อมมากๆเลยฟิตมากๆเลย แต่สิ่งที่แตกต่างของคู่นี้นะครับหลังจากที่เคยเจอกันเมื่อ สาม ปีก่อน ก็คืออย่างเจคราวเดอร์โกรันดรากิชหรือว่าจะเป็นอย่างไมล์สเลเนอร์ดนะครับสามคนนี้เนี่ยตอนนั้นอยู่กับ Miami Heat แต่ครั้งนี้อยู่กับ Milwaukee Bucks ครับและการมาเยือนครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการกลับมาเยือนถิ่นเก่าของทั้งไทเลอร์ฮีโร่นะครับที่เขาเกิดแล้วก็เติบโตที่รัฐแห่งนี้เรียนระดับมัธยมเนี่ยก็อยู่ที่ชานเมืองของเมืองมิลวอกกี้เนี่ยแหละครับรวมไปถึงตัวของจิมมี่บัตเลอร์ด้วยนะครับที่ในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมาร์เคตซึ่งถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังของเมืองแห่งนี้เลย เริ่มเกมมาไม่นานถือว่าเป็นความเซ็งของแฟนๆมิลวอกกี้บัคส์เหลือเกินนะครับเพราะว่าลงสนามไปเพียงแค่ สิบ นาทีกว่าๆเท่านั้นเองตัวของยานิสอันเทโตกุมโปเนี่ยก็หล่นมาหลังกระแทกพื้นแรงมากๆเลยนะครับตัวของเขาต้องออกจากเกมการแข่งขันไป แล้วก็ไม่สามารถกลับมาทำการแข่งขันได้ ก็เลยโดนพลพรรคของไมอามี่ฮีทนะครับที่นำโดยจิมมี่บัตเลอร์ที่กลายร่างเป็นเพลย์ออฟบัตเลอร์แบบสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับวันนี้เนี่ยทั้งยิงทั้งข้ามทั้งสร้างจังหวะให้กับเพื่อนเรียกว่าดีจริงๆครับเขากดไปคนเดียวถึง สามสิบห้า แต้ม สิบเอ็ด แอสซิสต์กับ สาม steal นะครับด้วยการยิง field goal สูงระดับ ห้าสิบ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวของเขากลายเป็นนักกีฬาคนที่ สี่ ในประวัติศาสตร์ของ Playoff นะครับที่มีเกมระดับแบบนี้ได้ อีก สาม คนก่อนหน้านี้ก็มีอย่างไมเคิลจอร์แดน lebron james แล้วก็รัสเซลเวสต์บรูคและด้วยผลงานแบบนี้นะครับทำให้ตัวของเขากลายเป็นนักกีฬาคนที่ สี่ ในประวัติศาสตร์ของทีมเช่นเดียวกัน ที่สามารถมีแต้มระดับ หนึ่งพัน แต้มได้ในการแข่งขัน Playoff นะครับในยูนิฟอร์มของ Miami Heat เนี่ยแหละ สาม คนก่อนหน้านี้ไม่ต้องสืบเลยครับไม่ใช่ใครอื่นนั่นก็คือ lebron James เดเวนเวดแล้วก็คริสบอชนั่นเอง ร่วมกับแบมมาเดบโยนะครับที่ในเกมวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมบุกการเล่นเกมรับการ rebound ดูดีกว่าบรูคโลเปสเยอะมากๆเลยครับเรียกว่าแก้ตัวจากในซีรีส์ Play-in ได้ดีมากๆเลย ตัวของแบมวันนี้ทำไปถึง ยี่สิบสอง แต้ม เก้า rebound กับ เจ็ด แอสซิสต์นะครับหย่อนไปนิดๆหน่อยๆก็จะเป็น triple double และทั้งทีมเนี่ยก็ยังมีการยิง สาม คะแนนที่ดีเหลือเกินนะครับวันนี้ยิง สาม คะแนนระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับยิงลงไปทั้งหมด สิบห้า ลูก ใครจะเชื่อว่า Miami Heat ที่มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มต่ำที่สุดของลีกในฤดูกาลนี้นะครับสามารถทำแต้มใส่ทีมที่มีการเล่นเกมรับระดับ top four ของลีกอย่าง Milwaukee Bucks ได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ แต้ม ไม่ว่าจะเป็นคริสมิดเดิลตันบ๊อบบี้พอร์ติสที่ลงมาแทนยานิสนะครับรวมไปถึงจรูฮอยเดย์แม้ว่าจะมีเกมที่ดีแค่ไหนก็ตามวันนี้ก็เอาไม่อยู่จริงๆครับเพราะว่าอย่างจรูฮอยเดย์วันนี้ก็มีการยิงที่ผิดพลาดค่อนข้างเยอะนะครับแม้ว่าจะมีแอสซิสต์สูงถึง สิบหก แอสซิสต์ก็ตาม ในท้ายที่สุด Milwaukee Bucks ก็เลยพ่ายไป หนึ่งร้อยสามสิบ ต่อ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับตอนนี้ Miami Heat บุกมาเอาชนะไปได้ หนึ่ง เกมขึ้นนำซีรีส์ก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เกม สอง ยังคงอยู่กันที่บ้านของ Milwaukee Bucks นะครับเป็นเช้าวันพฤหัส แปด โมง หลังจะจบเกมการแข่งขันโค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์ก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าการบาดเจ็บของยานิสเนี่ยยังดีหน่อยไม่มีความเสียหายของกระดูก อีก สอง วันจะมาประเมินสภาพร่างกายอีกครั้งหนึ่ง แต่ความเซ็งน่าจะเป็นฝั่งของ Miami Heat มากกว่านะครับเพราะว่าตัวของไทเลอร์ฮีโร่ไม่สามารถทำการแข่งขันได้ในซีรีส์ที่เหลืออยู่ ตัวของเขาต้องพัก สี่ถึงหก สัปดาห์เลยนะครับเนื่องจากกระดูกบริเวณนิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางมือขวาเนี่ยหักจะเห็นได้อีกครั้งหนึ่งก็ต้องผ่านเข้าสู่รอบลึกๆไปก่อนนะครับนี่ถือว่าเป็นงานของ Miami Heat เลยโดยเฉพาะโค้ชเอริกสโปรสตาจะต้องปรับเปลี่ยน rotation การใช้นักกีฬาในทีมกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมไปด้วยกันเกม สอง ว่า Miami Heat จะสามารถคว้าชัยชนะได้อีกหรือเปล่า หรือว่าจะโดน Milwaukee Bucks นะครับตีเสมอซีรีส์ได้ห้ามพลาดครับไปต่อกันที่ สอง เกมสำคัญนะครับที่วันนี้แฟนๆให้ความสนใจอยากจะดูเหลือเกิน เริ่มกันที่ทีมอันดับ สี่ อย่าง Phoenix Suns เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอันดับ ห้า อย่าง แอล เอ Clippers การเจอกันครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ สาม ในประวัติศาสตร์ของการแข่งขัน Playoff ของทั้งคู่นะครับสองครั้งแรกเป็น Phoenix Suns ที่เอาชนะไปได้ทั้ง สอง ซีรีส์เลย ครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่เจอกันก็ไม่นานนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เชื่อว่าทุกคนยังคงจำกันได้ แต่ในตอนนั้นเนี่ยไม่มีคาวายเลเนอร์ดนะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้าเข่าขวาฉีกบางส่วน และพอมาเจอกันครั้งนี้เนี่ยก็กลายเป็นพอลจอร์จนะครับที่มีอาการบาดเจ็บที่เข่าไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้ และเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าเขาจะสามารถกลับมาได้เมื่อไหร่ ในฤดูกาลปกติทั้ง สอง ทีมเนี่ยเสมอกันไป สองต่อ สอง นะครับ Phoenix Suns ในฤดูกาลนี้ที่มีเควินดูแรนต์อยู่ในสนามนะครับพวกเขายังไม่เคยแพ้ใครเลยในฤดูกาลปกติ แม้ว่า Big Four ทั้ง สี่ คนตัวหลักของ Phoenix Suns จะมีโอกาสได้เล่นร่วมกันน้อยเกินไปหน่อยก็ตาม แต่ทุกคนในทีมก็ยังคงมั่นใจนะครับว่าตราบใดที่พวกเขามีเควินดูแรนต์อยู่ในทีมก็มีโอกาสที่จะคว้าชัยชนะคว้าแชมป์มาได้ Phoenix Suns อยู่ใน เอ็น บี เอ มาทั้งหมด ห้า ห้าสิบห้า ฤดูกาลนะครับทีมของพวกเขายังไม่มีโอกาสคว้าแชมป์เลย และเพลย์ออฟครั้งนี้เนี่ยถือเป็นการกู้หน้าจากในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยนะครับหลังจากที่เป็นอันดับหนึ่งของลีกแต่ไปแพ้ดัลลัสแมฟเวริกส์ในเกม เจ็ด แบบช็อกทั้งโลก การเจอกันครั้งนี้ของเควินดูแรนต์กับคาวายเลเนอร์เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สอง ปีเลยนะครับครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่เจอกันก็คือ เอ็น บี เอ Finals ปี สองพันสิบเก้า ตอนนั้นทั้งสองคนเนี่ยยังอยู่กันคนละทีมด้วยซ้ำไปนะครับตอนนั้น เค ดี อยู่กับ Golden State Warriors ในขณะที่คาวายอยู่กับ Raptors และพอมาครั้งนี้เนี่ยทั้งสองคนก็ย้ายทีมจากคราวที่แล้วนะครับเกมในวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทั้งสองทีมเนี่ยต่อสู้กันได้ดีมากๆเลยนะครับเหมือนเป็นมวยรุ่นเฮฟวีเวทเลยใส่กันหนักมากๆเลยเพียงแต่ว่าในตอนเปิดเกมเนี่ยเป็น Phoenix Suns ที่ออกตัวไม่ดีโดน Clippers เนี่ยขึ้นนำก่อนเลยนะครับบางช่วงนำห่างถึง สิบหก แต้มแต่ทาง Phoenix Suns ก็ไม่ยอมครับค่อยๆไล่มาในเกมวันนี้เขาได้เควินดูแรนต์นะครับนำทีมแม้ว่า เค ดี ในวันนี้จะมีการยิงที่ไม่ได้ทรงประสิทธิภาพอะไรขนาดนั้นนะครับแต่เขาก็ไปช่วยทีมในส่วนอื่นๆได้ทุกครั้งที่โดนรุม double team ทีไรปุ๊บเนี่ยก็จะมีการ assist นะครับทำให้เพื่อนทำแต้มได้ง่ายขึ้นเยอะเลยเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้ตัวของ เค ดี ทำไป ยี่สิบเจ็ด แต้ม เก้า rebound สิบเอ็ด assist นะครับขาดไปเพียงแค่ rebound เดียวก็จะเป็น triple double เสียดายแทนตัวเขาเองจริงๆครับในส่วนของคนอื่นๆนะครับอย่างเดวินบุ๊กเกอร์วันนี้เนี่ยการยิง สาม คะแนนอาจจะไม่ทำงานก็ตามนะครับแต่การยิงระยะกลางการลุยเข้าไปทำแต้มของตัวเขาก็ยังคงดีและก็มีประสิทธิภาพที่เพิ่มเติมน่าชื่นชมก็คือการเล่นเกมรับนะครับวันนี้เนี่ยช่วยทั้งขโมยไปถึง สี่ ครั้ง และก็ยังมีการบล็อกงามๆอีก สาม ครั้งนะครับเรียกว่ากลบข้อผิดพลาดของตัวเองนะครับเพราะว่าวันนี้เจ้าตัว turnover ค่อนข้างเยอะทอรีเครกที่ได้รับโอกาสขึ้นมาเป็นตัวจริงในเพลย์ออฟเกมแรกเนี่ยนะครับวันนี้ก็ถือว่าทำได้ดี มีโอกาสยิงทำแต้มสูงถึง ยี่สิบสอง แต้มเลยนะครับแต่นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ทางไทรอลูแล้วก็ แอล เอ Clippers เขาต้องการเขาบอกเลยนะครับว่าให้ทอรีเครกเนี่ยแหละเป็นคนยิงเยอะเนี่ยไม่เป็นไรดีกว่าให้เป็นคริสพอลเป็น เค ดี หรือว่าจะเป็นตัวของเดวินบุ๊กเกอร์ก็ตามเขารู้จัก สาม คนนี้ดีนะครับในส่วนของทอรีเครกไม่เป็นไรนี่คือสิ่งที่ แอล เอ Clippers เขาตั้งใจเลยในส่วนของคริสพอลวันนี้เนี่ยก็ถือว่ามีการยิงระยะกลางของตัวเองที่ไม่ดีเลยนะครับปกติแล้วการยิงระยะกลางของคริสพอลนี่ถือว่าเป็นจุดขายวันนี้เราเห็นหลายต่อหลายครั้งที่พลาดไปนะครับเป็นจังหวะสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยแต่เขาก็พยายามช่วยทีมในส่วนอื่นนะครับจบเกมวันนี้ก็ยังคงทำ double double ได้เป็นการทำ double double จากการ rebound นะครับสิบเอ็ด rebound กับสิบ assist ปัญหาของ Phoenix Suns ยังคงเป็นเรื่องเดิมนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของพวกเขาเลยในการแข่งขันเพลย์ออฟฤดูกาลนี้นั่นคือแต้มจากทัพสำรองเนี่ยนะครับตลอดทั้งเกมเนี่ยมีเพียงแค่สิบแต้มเท่านั้นเองนะครับเจอแค่นอร์แมนพาวของ Clippers คนเดียวเนี่ยก็กดไปคนเดียวสิบสี่แต้มแล้วมากกว่าทัพสำรองของ Phoenix Suns ทั้งทีมและไหนจะมีอย่างเทอร์เรนซ์แมนมีอย่างเมสันพลัมลี่นะครับทุกคนเนี่ยช่วยกันดีมากๆเลยนะครับโบนไฮแลนด์อีกคนหนึ่งนำโดยคาวายเลเนอร์ดครับพลพรรคของ Clippers วันนี้เนี่ยมีคาวายเป็นคนนำทีมได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลางการยิงสามคะแนนทุกอย่างเนี่ยเต็มไปด้วยประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับวันนี้เขาลงสนามเกือบจะสี่สิบสองนาทีเลย quarter ที่สามเนี่ยไม่ได้ออกไปพักเลยแม้แต่วินาทีเดียวเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้เนี่ยจัดไปคนเดียวเลยนะครับสามสิบแปดแต้มห้า rebound ห้า assist แล้วก็เป็นเกมระดับ ห้าสิบ หกสิบ เก้าสิบ ด้วยนั่นก็คือการยิง field goal ระดับมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงสามคะแนนระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงลูกโทษระดับ เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ สุดยอดเหลือเกิน ในฤดูกาลปกติเนี่ยทีมเห็นว่าพักเยอะแล้วนะครับในเพลย์ออฟเนี่ยช่วยลุยให้เต็มที่หน่อยนี่คือสิ่งที่ทางทีมต้องการเหลือเกินจากคาวายเลเนอร์ดครับและสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเลยวันนี้ก็คือผลงานของรัสเซลเวสต์บรูคที่เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆที่กำลังชมเกมอยู่เนี่ยนะครับโอ้โหดูไปก็ด่าไปจังหวะที่รัสเซลเวสต์บรูคยิงแล้วยิงอีกแต่ก็ยังพลาดต่อเนื่องเลยวันนี้เขายิงไปทั้งหมด สิบเก้า ครั้งนะครับลงไปเพียงแค่ สาม ลูกเท่านั้นเองหรือว่าตีเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ใครจะเชื่อครับว่าคนที่ยิง field goal ระดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในท้ายที่สุดจะมีผลครับช่วยทีมคว้าชัยชนะไปได้ในท้ายที่สุดวันนี้ตลอดทั้งเกมเนี่ยเราเห็นเลยว่ารัสเซลเวสต์บรูคพยายามวิ่งนะครับช่วยป้องกันช่วย rebound ช่วยปัดช่วยเขี่ยทำทุกอย่างจริงๆจบเกมในวันนี้เนี่ยตัวของเวสต์บรูคเนี่ยถือว่าเป็นผู้นำของทีมนะครับในการ rebound เกมบุกในการ assist ในการบล็อกในการขโมยและที่สำคัญในช่วงนาทีสุดท้ายเนี่ยโอ้โหเป็นปัจจัยสำคัญให้กับทางทีมเหลือเกินเขามีการ rebound เกมบุกที่สำคัญนะครับช่วยปัดช่วยเขี่ยทำให้ได้ครองบอลและก็มีการได้ฟาวล์นะครับแล้วก็เก็บลูกโทษสำคัญลงไปทั้งสองลูกรวดเลยทั้งๆที่ตัวของเขาเนี่ยมีปัญหาการยิงลูกโทษมาโดยตลอดและไม่พูดถึงไม่ได้คือ play สุดท้ายที่ทำการประกบใส่เดวินบุ๊กเกอร์นะครับเขาบล็อกใส่เดวินบุ๊กเกอร์อย่างเดียวไม่พอมีการปัดลูกบาสใส่ตัวเดวินบุ๊กเกอร์ออกทำให้ แอล เอ Clippers ได้ครอบครองบอลครับนี่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเหลือเกินในท้ายที่สุดทำให้ แอล เอ Clippers สามารถคว้าชัยชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบห้าต่อหนึ่งร้อยสิบ บุกมาคว้าชัยชนะขึ้นนำซีรีส์ไปได้ก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เกม สอง ยังคงอยู่กันที่ Phoenix Suns นะครับเป็นเช้าวันพุธ เก้าโมงหลังจากจบเกมการแข่งขันตัวของไทลาลูเนี่ยออกมาบอกเลยนะครับเขาคอยบอกรัสเซลเวสต์บรูคตลอดทั้งเกมเลยว่าอย่ายอมให้การยิงผิดพลาดเยอะๆแบบนี้เนี่ยมามีผลต่อจิตใจมามีผลต่อการเล่นตัวของรัสเซลเวสต์บรูคเนี่ยช่วยทีมได้อย่างอื่นมากกว่าการทำแต้มด้วยซ้ำไปแต่นี่ก็คือสิ่งที่รัสเซลเวสต์บรูคเขาทำให้กับทางทีมนะครับและพอถูกสื่อถามว่าเคยเห็นนักกีฬาที่มีการยิง field goal ระดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมีผลกับเกมคว้าชัยชนะได้แบบนี้หรือเปล่าทาราลูก็บอกว่าเกมนี้นี่แหละเป็นเกมแรกที่เขาเพิ่งเคยเห็นรัสเซลเวสต์บรูคทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อในเกม สอง ว่าจะมีผลงานเป็นยังไง แอล เอ Clippers จะยังคงปล้นเกมได้อีกหรือเปล่าหรือว่าจะโดน Phoenix Suns ตีเสมอได้ห้ามพลาดครับปิดท้ายกับเกมที่แฟนๆให้ความสนใจมากที่สุดนะครับนั่นคือทีมอันดับสองอย่าง Memphis Grizzlies เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอันดับเจ็ดอย่าง แอล เอ Lakers นี่ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทั้งคู่เลยนะครับในการแข่งขัน Playoff แอล เอ Lakers ถือว่าเป็นทีมที่เข้าสู่ Playoff มีจำนวนเกมในการลงเล่น Playoff มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ แต่นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกจริงๆนะครับที่ทั้งคู่ได้เจอกันในฤดูกาลปกติเนี่ยทาง Memphis Grizzlies เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มีการเล่นในบ้านดีที่สุดของลีกเลยนะครับชนะไปถึง สามสิบห้า แพ้แค่ หก และก็ถือว่าเป็นผลงานการเล่นในบ้านที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมเช่นเดียวกันแต่ในฝั่งของ แอล เอ Lakers เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับทีมของพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มีการเล่นนอกบ้านดีที่สุดของลีกเป็นอันดับ สาม ในฤดูกาลปกติเป็น แอล เอ Lakers นะครับที่ชนะซีรีส์ได้ สองต่อหนึ่ง ดังนั้นในเกมวันนี้เนี่ยประสบการณ์ความเก๋าแต่เกมในต่างๆของ Lakers เนี่ยทำให้ทีมของพวกเขาไม่มีกลัว Memphis Grizzlies แน่นอนพูดง่ายๆแค่ lebron James คนเดียวเนี่ยนะครับประสบการณ์ก็มากกว่า Memphis Grizzlies ทั้งทีมแล้วด้วยซ้ำไปและในเกมวันนี้ตัวของ lebron James เนี่ยแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นเกมที่เขาทำแต้มสูงส่งหรือว่ามีการทำแต้มที่ร้อนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับแต่เจ้าตัวก็ยังโชว์ความสุดยอดโชว์ความครบเครื่องในการเล่นไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ rebound การ assist การเล่นเกมรับวันนี้ lebron พยายามทำทุกอย่างให้กับทางทีมจริงๆนะครับเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้เนี่ยจัดไปถึง ยี่ สิบเอ็ด แต้ม สิบเอ็ด rebound ห้า assist สอง steal กับ สาม บล็อก ลูกบล็อกเนี่ยนะครับถือว่าสุดยอดมากๆ วันนี้มีการบล็อกใส่เดสมอนด์เบนเป็น chest down block นี่ถือว่าเป็น signature การบล็อกของ lebron james มาตลอดชีวิตเลยนะครับ วันนี้เนี่ยตบเปี้ยงโอ้โหเต็มๆเลย และด้วยผลงานแบบนี้ทำให้ตัวของ lebron กลายเป็นนักกีฬาที่มีอายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA แล้วมีเกมระดับอย่างน้อย ยี่สิบ แต้ม สิบ rebound ห้า assist ได้ครับหันไปดูคู่หูของเขาอย่างแอนโทนีเดวิสนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ตัวของเขาไม่ใช่คนที่ทำแต้มมากที่สุดของทีม และก็ไม่ใช่เกมที่ตัวของเขามีการเล่นเกมบุกที่ร้อนแรงนะครับแต่การเล่นของ เอ ดี เนี่ยคือหัวใจในการเล่นเกมรับของทีมอย่างแท้จริง วันนี้ต่อสู้กับเจเรนแจ็กสันจูเนียร์ได้สนุกมากๆเลยครับแม้ว่าในช่วงท้าย quarter ที่สองเนี่ยอาจจะทำให้แฟนๆหัวใจหล่นไปอยู่ที่ตะตุ่มนะครับเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยโอ้โหตะโกนบอกโอ้เขาขยับแขนไม่ได้มีการกระแทกกับเจเรนแจ็กสันจูเนียร์แต่ในท้ายที่สุดสามารถกลับมาลงต่อได้ในช่วงครึ่งหลังครับเรียกว่าโอ้โหแฟนๆ แอล เอ Lakers เนี่ยสบายใจขึ้นเยอะเลย ซึ่งตัวของ เอ ดี วันนี้ก็ทำได้ดีมากๆนะครับไม่มีหายไปจากเกมเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้ก็จัดไปอีก ยี่สิบสอง แต้ม สิบสอง rebound กับ เจ็ด บล็อกนะครับเพื่อนๆฟังไม่ผิด เจ็ด บล็อกครับสุดยอดเหลือเกิน และด้วยผลงานแบบนี้ทำให้ตัวของเขากลายเป็นคนแรกต่อจากทิมดันแคนนะครับที่มีเกมระดับอย่างน้อย ยี่สิบ แต้ม สิบ rebound กับ เจ็ด บล็อกได้ในการแข่งขันเพลย์ออฟเท่านั้นยังไม่พอนะครับด้วยผลงานชั้นยอดแบบนี้เนี่ยทำให้ตัวของเขากลายเป็นคนที่ สี่ ในประวัติศาสตร์ของทีม แอล เอ Lakers เองที่มีเกมระดับอย่างน้อยนะครับ ยี่สิบ แต้ม สิบ rebound กับ ห้า บล็อกได้ในเพลย์ออฟ สาม คนก่อนหน้านี้มีใครกันบ้างก็มีคารีมอับดูลจาบาร์นะครับชาคิลโอนิลแล้วก็พาวกาซอก่อนที่จะมาเป็นแอนโทนีเดวิสในเกมวันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่า เอ ดี วันนี้เนี่ยช่วยบล็อกได้ดีมากๆเลยแหละครับเรียกว่าแอนโทนีเดวิสวันนี้เนี่ยเหมือนเป็นเสาหลักค้ำกลางในวงในของ แอล เอ Lakers จริงๆนะครับผู้เล่นของ Memphis Grizzlies จะมาข้ามง่ายๆเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแน่นอน ในส่วนของออสตินรีฟนะครับในเกมวันนี้เนี่ยก็ยังคงโชว์ความฉลาดในการเล่นโชว์ความนิ่งในการเล่นและที่สำคัญช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยรอรับสัญญามหาศาลที่ตัวเองพอใจแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการข้ามการยิงระยะกลางหรือว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนนะครับวันนี้ออสตินรีฟเนี่ยทำได้ดีจริงๆ โดยเฉพาะในช่วง quarter ที่ สี่ เขากดคนเดียวถึง สิบสี่ แต้มจาก ยี่สิบสาม แต้มที่ตัวเองทำได้ใน quarter ที่ สี่ นะครับแถมมีการทำคนเดียวถึง เก้า แต้มรวดเลยในช่วงนั้นด้วยซ้ำไป การยิง field goal ใน quarter ที่ สี่ ไม่พลาดเลยนะครับยิง ห้า เข้า ห้า เลย และด้วยผลงานแบบนี้นะครับการยิง field goal ห้า ลง ห้า ใน quarter ที่ สี่ แบบนี้เนี่ยในรอบ ยี่สิบห้า ฤดูกาลหลังสุดตัวของออสตินรีฟเนี่ยกลายเป็นคนที่ สาม ในประวัติศาสตร์ของทีม Lakers ที่สามารถทำได้ในเพลย์ออฟแบบนี้นะครับคนแรกก็คือชาคิลโอนิลที่ทำเอาไว้ใน เอ็น บี เอ Finals ปี สองพัน ที่เจอกับ Pacers คนที่ สอง ก็คือโคบี้ไบรอันนะครับที่ทำเอาไว้ในปี สองพันสอง เจอกับซานแอนโทนิโอสเปอร์ก่อนที่จะมาเป็นออสตินรีฟในเกมวันนี้เนี่ยแหละครับการทำผลงานแบบนี้ในเพลย์ออฟเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นง่ายๆนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่พิเศษมากๆเลย และที่สำคัญเกมวันนี้เนี่ยเป็นเกมเพลย์ออฟครั้งแรกในชีวิตของออสตินรีฟด้วยซ้ำไปดีแอนเจโลรัสเซลเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่วันนี้มีเกมที่ดีเรียกว่าเป็นการแก้ตัวผลงานแย่ๆในการเจอกับทีวูฟทีมเก่าของตัวเองนะครับตอนนั้นเนี่ยมีเพียงแค่ สอง แต้มเท่านั้นเอง วันนี้ช่วยไปถึง สิบเก้า แต้มนะครับมีการยิง สาม มีการข้ามวงในมีการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มเรียกว่าดูดีอีกเกมหนึ่งเลยแหละครับและที่สำคัญไม่พูดถึงไม่ได้ครับวันนี้พระเอกตัวจริงก็คืออย่างรุยฮาชิมุระครับในฐานะตัวสำรองด้วย วันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเกมแห่งชีวิตก็ว่าได้นะเขากดคนเดียวถึง ยี่สิบเอ็ด แต้มจาก ยี่ สิบเก้า แต้มที่ตัวเองทำได้ในช่วงครึ่งหลังนะครับการทำ ยี่สิบเก้า แต้มเนี่ยถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของรุยฮาชิมุระเองด้วยเราเห็นทั้งการยิง สาม คะแนนการขึ้นลงช่วยการเล่นเกมรับช่วย rebound นะครับวันนี้เนี่ยถือว่าถูกที่ถูกเวลามากๆเลยการเล่นที่โดดเด่นกลายเป็นปัจจัย X ในการแข่งขันวันนี้เลยนะครับสำหรับรุยฮาชิมุระและด้วยผลงานชั้นยอดของ lebron james ของแอนโทนีเดวิสของออสตินรีฟรวมไปถึงรุยฮาชิมุระนะครับก็เลยทำให้คนอื่นๆในทีมเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยและเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่านี่ถือว่าเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ในการแข่งขันเพลย์ออฟแบบนี้นะครับและทีม Lakers เนี่ยมีนักกีฬาในทีมถึง สี่ คนที่สามารถทำระดับอย่างน้อยได้ถึง ยี่สิบ แต้มย้อนกลับไปตอนนั้นยังเป็นยุค Showtime นะครับไม่ว่าจะเป็นคารีมอับดูลจาบาร์แมจิกจอห์นสันไบรอันสกอตและก็ james เวอร์ตี้หันไปดูในส่วนของเมมฟิสกริซลี่กันนะครับในการพ่ายแพ้วันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นความเซ็งแล้วไม่พอความน่ากังวลความเซ็งที่มากไปกว่านั้นก็คือสภาพร่างกายของจามอแรนเนี่ยแหละครับตัวของเขาในช่วงกลาง quarter ที่สี่เนี่ยโดนดักฟาวเกมบุกนะครับแล้วก็เสียหลักร่วงลงมาจังหวะที่ร่วงลงมาเนี่ยน้ำหนักกระแทกที่พื้นเนี่ยลงมาอยู่ที่มือขวาทำให้มือขวาของจามอแรนมีอาการบาดเจ็บนะครับในท้ายที่สุดต้องออกจากเกมการแข่งขันไปช่วงสองนาทีสุดท้ายเนี่ยนะครับซึ่งในช่วงที่ไม่มีจามอแรนอยู่เนี่ยนะครับก็โดนพลพรรคของ แอล เอ Lakers เนี่ย run เป็นชุดเลยนะครับ สิบสามต่อศูนย์ ก็เรียบร้อยเลยทั้งเดสมอนด์เบนตัวของดิลอนบรูคเองในการยิงภาพรวมเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับทีมของพวกเขาขาดทั้ง stephen อดัมนะครับทำให้การ rebound เนี่ยเป็นรองและยังขาดสำรองทีเด็ดอย่างแบรนดอนคลาร์กอีกนะครับที่มีอาการบาดเจ็บแม้ว่าจะมีจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ที่คอยเป็นกำลังสำคัญเหลือเกินในการเล่นเกมรับในการโจมตีวงในในการป้องกันปากข่วงวันนี้ตัวของจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ก็ทำได้อย่างเต็มที่แล้วนะครับวันนี้ทำไปถึง สามสิบเอ็ด แต้มแต่ก็ไม่มากพอในท้ายที่สุดมาโดน run อย่างที่บอกนะครับแล้วเขาก็แพ้ไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปดต่อหนึ่งร้อยสิบสอง โดน แอล เอ Lakers ขึ้นนำซีรีส์ไปก่อนนะครับหนึ่งต่อศูนย์ สิ่งที่แฟนๆกังวลมากที่สุดณเวลานี้ก็คือการลงสนามของจามอแรนเขาจะไหวหรือเปล่าเพราะว่าเจ้าตัวนี้ก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าเขาเจ็บที่มือมากๆเลยยังไม่แน่ใจว่าจะลงเกมสองไหวหรือเปล่าเจ้าตัวเนี่ยเซ็งมากๆเลยนะครับตลอดทั้งฤดูกาลไม่มีการบาดเจ็บก็มีเรื่องมีราวนอกสนามเต็มไปหมดเลยครับและเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่ายามใดก็ตามที่ตัวของ lebron james ลงสนามทำการแข่งขันในเพลย์ออฟและสามารถขึ้นนำซีรีส์ได้ก่อนหนึ่งต่อศูนย์แบบนี้เนี่ยเขาสามารถปิดซีรีส์ได้ ยี่สิบแปด นะครับแพ้ไปเพียงแค่สองซีรีส์เท่านั้นเองนั่นคือปี สองพันสิบ นะครับในเพลย์ออฟรอบสองแพ้ Boston Celtics แล้วก็มาเป็น สองพันสิบเอ็ด ใน เอ็น บี เอ Finals ครับแพ้ต่อ Dallas Mavericks นอกนั้นเนี่ยไม่เคยแพ้เลย
หลังจากจบเกมโค้ชเทเลอร์เจนกินบอกเลยนะคะ ว่าทีมของเขาเนี่ยหลุดโฟกัสในหลายสิ่งที่ต้องทำค่ะ ไม่ลงมาเล่นเกมรับ โดยเฉพาะเกมรับครึ่งสนาม ไม่สามารถเก็บ rebound ได้อย่างที่ควรแต่ทางทีมเนี่ยก็ยังคงมั่นใจเดสมอนด์เบนบอกค่ะว่านี่เป็นเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น วันนี้เป็นเกมแห่งชีวิตของรุยฮาชิมุระแต่นี่ก็คือซีรีส์เจ็ดเกมเรามารอดูกันค่ะว่ารุยเนี่ยจะสามารถแสดงผลงานเค้นผลงานแบบนี้ได้อีกไหมเพราะว่าเบนบอกเลยนะคะเขาไม่เชื่อแล้วล่ะว่าลุยเนี่ยจะสามารถทำได้อีกสำหรับทีม แอล เอ Lakers หลังจากจบเกมโค้ชดาวินแฮมเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ชื่นชมลุยแล้วชื่นชมอีกนะคะทั้งทักษะในการเล่นสัมผัสในการยิงความแข็งแกร่งค่ะ วิ่งขึ้นวิ่งลงทั้งเล่นเกมรุกแล้วก็เกมรับไม่ต่างอะไรกับออสตินลีฟเลยนะคะ ที่บอกว่าผลงานของรุยวันนี้ค่ะ เพิ่มมิติในการเล่นให้กับทีมได้อย่างมากมายเลย ในส่วนของ lebron james ค่ะเขาก็กล่าวชื่นชมน้องรักของเขาอย่างออสตินลีฟเช่นเคย เขาบอกเลยนะคะว่าเขาอยู่ในลีกนี้มายาวนานครั้งแรกเลยค่ะ ที่เขาเห็นลีฟเนี่ยลงซ้อมในสนาม เขารู้ทันทีว่าเด็กคนนี้เป็นผู้เล่นที่มี ไอ คิว สูง และจะต้องมาเล่นกับตัวเขานี่แหละค่ะ และก็แน่นอนออสตินลีฟไม่ควรจะอยู่ในสัญญา two way contract นานเป็นแบบนั้นจริง ๆ นะคะชัยชนะวันนี้ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลย แต่ซีรีส์นี้ยังคงอีกยาวไกลเก็บชัยชนะแรกเนี่ยก็อุ่นใจแฟนๆเหลือเกินแล้วค่ะ และอีกคู่ที่เหลือในวันนี้นะคะเดนเวอร์นักเก็ตเดินเครื่องทำลายฝูงหมาป่าทีวูฟซะย่อยยับได้จามาลเมอร์รีทำไป ยี่สิบสี่ แต้มยิง สาม คะแนนลงไป สี่ ลูก แม้นิโคลาโยคิชจะ foul out ครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ก็ยังคงทำ double double ไป สิบสาม แต้ม สิบสี่ rebound ทุกคนของเดนเวอร์นักเก็ตมาดีจริงๆ ถล่มทีวูฟยับ ร้อยเก้า ต่อ แปดสิบ ขึ้นนำซีรีส์เพย์ออฟ หนึ่ง ต่อ ศูนย์ ไม่มีพลิกล็อกหักมุมใดๆ แบบหลายๆ คู่สำหรับเกม สอง เช้าวันพฤหัส เก้า โมงอ่ะเล่นแบบนี้มีโอกาสโดนกวาดซีรีส์นะคะเนี่ย เกม สอง คู่นี้ยังคงอยู่ที่บ้านของเมมฟิสวันพฤหัส หกโมงครึ่งห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ วันนี้นี่มีอะไรผิดคาดมากมายเลยนะคะ รวมถึงอาการบาดเจ็บของนักกีฬาที่ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่นี่ก็คือ Play Off ค่ะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเปิด Play Off หมดแล้วก็ใส่กันมันจริงๆสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้โหลด NBA App นะคะตุนไม่อยากให้พลาดเลยค่ะ โหลดเก็บไว้ที่โทรศัพท์นะคะ จะได้ไม่พลาดเพื่อนๆสามารถดูผลแล้วก็ดูไฮไลท์ได้หมดเลยดูสถิติของนักกีฬาด้วยค่ะ ท้ายสุดนี้นะคะ มันแค่ไหนคะวันนี้ค่ะ คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่าง ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ จี ดี ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สบายใจเก็บเกมหนึ่งได้ละ